หลวงพ่อฉุยวัดคงคา เพชรบุรี นั่งมองดูทีวีโหนกระแสมา2 วันแล้ว ตั้งแต่บอยท่าพระจันทร์ปะทะกับ โอ๊ตบางแพ เถียงกันเรื่องเหรียญ แค่ปี 2508 ก็เถียงกันไม่ ยอมความกันต่างฝ่ายต่างตอบโต้กันวันนี้ ก็เผอิญมีหนึ่งเหรียญ เหรียญเบญจภาคีเหรียญ เหรียญเบญจภาคีเหรียญนั้น1 ใน 5เหรียญ เกจิอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็มีหลวงพ่อฉุยวัดคงคา จังหวัด เพชรบุรีนั่นเองครับ วัดคงคารามอาจารย์ ของหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง อาจารย์ของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ เหรียญที่เขาเถียงกันเมื่อวันก่อนวันที่7ตุลาคมปี2568นั้นเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ เนื้อทองคำฝั่งบอยท่าประจันก็ซื้อมาในราคา4 ล้าน แล้วก็โอ๊ตบางแพบอกว่าเป็นเนื้อทองคำสร้างมาใหม่ไม่มีสร้างรุ่นนี้เส้นไม่ผ่าปาก เป็นเหรียญเนื้อทองคำเก๊ เขาเถียงไปเถียงมาแล้วก็เมื่อวานวันที่8ตุลาคมก็ นำ เชิญอาจารย์รักศรีเกตโทนบางแคและต้นท่าพระจันทร์ขึ้นมาดีเบตต่อ และวันนี้วันที่9ตุลาคม รายการโหนกระแสก็นำ หลานเหลนของคุณอนันต์คณานุรักษ์ มา ดีเบตอีกไม่ใช่มาดีเบตครับมาอธิบาย ขยายความว่าหลวงปู่ทวดนั้น ทำไมถึงได้สร้างหลวงปู่ทวดที่วัดช้างให้หลวงปู่ทวดมาจากไหน เมื่อช่วง เที่ยงของวันนี้ รายการโหนกระแสก็ได้นำเหลนของคุณอนันต์คณานุรักษ์ คุณอนันต์คณานุรักษ์นั้นเป็นใครก็ เดี๋ยว เวลาว่างผมก็จะทำเป็นคลิปในช่วงเย็นนี้ลงประมาณสัก เวลาช่วง 1 ทุ่มครึ่งผมจะลงถ่ายทอด ความรู้ที่ได้ศึกษามาว่าเหรียญหลวงปู่ทวดมาจากไหนเป็นใคร ผมก็เลยไม่มีเหรียญหลวงปู่ทวด แต่มีเหรียญเก่ากว่าหลวงปู่ทวดก็คือหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามจังหวัดเพชรบุรี ปรมาจารย์ 5 องค์ที่เป็นติดอันดับของประเทศไทยนะครับ ปรมาจารย์นั้นมีพระองค์ไหนมั่งในเบญจภาคีเหรียญ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามเพชรบุรี หลวงพ่อกลั่นวัดพญาต จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ฝั่งธนบุรีกรุงเทพมหานคร หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม นะครับ ส่วนที่มีชื่อว่าจาดจงคงอีวันหน้าได้จะนำมาเล่าให้ฟัง
3 ล้านกว่านะ
พระเกจิยุค
โตโยต้า
สงครามอินโดจีนที่นำพากองทัพทหารไทยผ่านพ้นวิกฤตการทำศึกสงครามมา ผมพูดรวบหลายขั้นตอนหลายอย่างซับซ้อนกันแต่วันนี้ หยิบจับเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคาขึ้นมาได้ก็จะ เอามาสาธยายเกริ่น เป็นสภาพพระที่ใช้ ชำรุดไปแล้วจาก 100% ก็น่าจะเหลือ 40%
ไปเถียงกับอาจารย์บอยเขา
หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนั้นเป็นปรมาจารย์เหรียญของสายเพชรบุรีนะครับอาจารย์ของหลวงพ่อทองสุขวัดตนุดหลวงและเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐยังไม่ได้กล่าวถึงหลวงพ่ออุ่นวัดตันกงนะครับและมีอีกหลายเกจินะครับสายเพชรบุรี สภาพเหรียญนี้เป็นสภาพใช้นะครับน่าจะเหลืออยู่ประมาณ 40-50% ถือว่าเป็น 50% ละกันเพราะว่าโบหายไปแล้วดอกไม้หายไปแล้ว คงเหลือแต่ใบหน้ากับกลีบจีวรสังคติให้เห็นนะครับปกติจะต้องมีตัวหนังสือคำว่า พระสุวรรณมุนีนะครับเป็นยศตำแหน่งของท่านนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญปั๊มแบบขอบกระบอกนะครับแล้วก็มีห่วงเชื่อมมาในตัวนะครับไม่ใช่ห่วงติดมานะครับเป็นห่วงเชื่อมนะครับนี่ครับร่องรอยปลายเล็บผมจะชี้ให้ดูนะครับ หลวงพ่อฉุยนั้นก็เป็นพระเกจิที่มี ยังไงล่ะ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ทางด้านอะไรมั่ง นักเลงเพชรบุรีรู้จักดีครับแคล้วคลาดหนังเหนียวคงกระพันชาตรีนะครับมหาอุด ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองชี้ให้ดูนะครับไม่มีที่จับเหรียญขออภัยนะครับ นี่ครับ รอยห่วงเชื่อมซึ่งหักไปแล้วครับแล้วมีตะไบตกแต่งจากเจ้าของที่คนสมัยนั้น แขวนพระแบบเปลือยนะครับไม่ได้เลี่ยมกรอบ พระองค์นี้สร้างเมื่อปี 2465 และปัจจุบันนี้ผมถ่ายทำคลิปวิดีโอเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนั้น วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 ตุลาคม 2568 2465 ลบ 2568 68 ลบ 65 ก็ 3 ก็อายุเหรียญนี้มี 103 ปีแล้วครับดูสภาพเหรียญ 103 ปีความคมยังมีให้ชัดเจนนะครับดูเม็ดตาในใบหน้าของหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามและก็กลีบ จีวรตามซอกหน้าอกต่างๆตลอดจนถึงสังฆตินะครับแน่นตึงคมนะครับและพื้นผิวเรียบตึงแม้กระทั่งว่าเราดูเนี่ยเป็นสบายตาหมายความว่าเป็นพระที่ผ่านการใช้งานมาแบบสะบักสะบอมนะครับคนสมัยก่อนสมัยโบราณนั้นแขวนพระแบบเปลือยคือไม่ได้เลี่ยมกรอบพลาสติกหรือไม่ได้ใส่กรอบสแตนเลสนั่นเองนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับเขียนด้วยอักขระขอมว่านะโมพุทธายะนะครับและแบ่งเป็น2บล็อกบล็อกโมไม่มีไส้กับบล็อกโมมีไส้เหรียญที่ผมถือในมือนี้นะครับเป็นบล็อกโมมีไส้นะครับคำว่าโมมีไส้คืออะไรนะครับ จะเขียนอักขระขอมเป็นคาถาอาคมเป็นสวดเสกเลขยันลงไปนะครับนี่คือตัวนะนะครับนี่ตัวนะนี่ตัวโมนะครับ นะ นะ โมนี่พุทธนะครับพออุพุพุทอพุทธนะครับตำหนิมองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทาคือตัวนี้ครับนี่ทา ยะคือตัวนี้ครับ ยะคือตัวนี้นะครับ นะ โมพุทธายะ นะโมพุทธายะ นะครับ ส่วนอักขระตรงกลางนี้ อ่านว่า เมนะครับมีสระเอกับตัวมะนะครับ โมตัวนี้มีเส้นขีดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ หัวตัวนี้มาถึงหัวตัวนี้นะครับก็คือ เขาเรียกโมมีไส้ถ้าโมไม่มีไส้ก็คือ เส้นนี้หายไปนะครับเส้นตรงนี้หายไปเขาเรียกโมไม่มีไส้ และความนิยมที่ใช้กันในวงการกลุ่มพระเครื่องที่ให้การันตีว่านิยมมากที่สุดก็คือ โมมีไส้นั่นเองครับก็คือเหรียญนี้ครับเนี่ย โมมีไส้ก็คือ ตัวมะนี่ครับนี่ บวก R ด้านหน้าเป็น A A บวก R เป็น O มะอยู่ตรงกลางนี่ครับ สรุปคือถ้าเป็นภาษาไทยก็สะกดด้วยมโอโมนะครับ ตัวมะนี่ มีขีดเรียกว่าโมมีไส้นะครับนี่คือบล็อกนิยมนะครับ บล็อกนิยม บล็อกที่นิยมรองลงมาจากโมมีไส้ก็คือโมไม่มีไส้เนื่องจากบล็อกนั้นใช้ในการปั๊ม แล้วไม่ได้ทำเป็นอักขระที่ว่าออกมาแบบสมบูรณ์แบบเป็นโมนะครับกลายเป็น ตัวปะนะครับไม่ใช่ตัวมะนะครับไม่มีขีดตรงนี้เลยเรียกว่าโมไม่มีไส้ความนิยมเป็นรองนะครับ และมีอีกบล็อกหนึ่งนะครับที่เอาโมไม่มีไส้มาตอกนะครับมาตอกตรงนี้หลายเหรียญนะครับหลายสิบเหรียญนะครับ เรามาดูขอบตัดนะครับขอบตัดแบบขอบกระบอกนะครับจะเรียบเหมือนเหรียญสตางค์ที่การกระแทกนะครับ ที่จริงพระนี้สันด้านขอบนี้นะครับจะปลิ้นด้านหลังเลยครับเป็นสันนะครับ ตรงนี้ตรงกลางเหรียญจะเป็นแอ่งกระทะลงไปนะครับขอบนี้เห็นไหมครับร่องรอยการที่ เสียดสีกับผิวหนังของคนที่แขวนบูชานะครับนี่ขอบนี่ครับเนี่ย เหลี่ยมหายไปเลยครับสันขอบนี่นะครับส่วนด้านหน้าเรามาดูนะครับความที่ว่า มีครีบเกินขึ้นข้างบนนะครับตอนอัดกรอบกระบอกนะครับนี่ครับที่ผมเป็นวงกลมตามนี้นะครับ ครีบก็จะหายไปเลยคงให้เห็นบางๆตานิดๆนะครับนี่ครับนี่ครับที่ผมชี้นะครับ สันที่ว่านี้นะครับหายไปเยอะเลยครับนี่ แต่ว่ายังคงให้เห็นอยู่บ้างนะครับนี่คือบล็อกโมมีไส้ ส่วนรอย ห่วงเชื่อมด้านบนนะครับจะมีร่องรอยการห่วงเชื่อมนะครับ นี่เลยครับนี่สีน้ำตาลไหมนะครับนี่ตรง ปลายเล็บผมนี่ครับปลายนิ้วผมนะครับนี่ผมจะถ่ายดูนี่ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมในตัวแต่เนื่องจากว่าห่วงเชื่อมอาจจะชำรุดหรือหักในการ อาราธนาแขวนขึ้นคอแล้วก็ ใช้เป็นเวลานานหลายปีก็จึงทำให้สภาพเหรียญนี้สึก มีการเสียดสีกับผิวหนัง ของผู้ใช้ผู้อาราธนานั่นเองครับ พระองค์นี้นะครับเป็นพระที่ ดูง่ายนะครับพระที่ดูง่ายและขอบตัดเป็นขอบกระบอกเดี๋ยวผมจะลองฉายเปิดแสงแฟลชให้ดูนะครับว่าพอมองเห็นหรือเปล่านะครับนี่ครับ ขอบกระบอกก็คือเป็นรอยการ นำเหรียญที่เลื่อยได้พอประมาณตามรูป แม่พิมพ์ของ เหรียญหลวงพ่อฉุยนั่นเองครับเหรียญที่รีดมาแล้วเป็นแผ่นบางๆนะครับแล้วก็นำมาเลื่อยตัดเป็นรูปขึ้นรูปตามกรอบแม่พิมพ์ พิมพ์ตัวเมียกับพิมพ์ตัวผู้นะครับแล้วก็เอาโลหะไปวางในแม่พิมพ์แล้วก็อัดปั๊มลงไปนะครับเมื่อปั๊มลงไปรอยการเบียดการอัดของ เหรียญให้เกิดด้านหน้าเป็นรูปพระนะครับพระสุวรรณมุนีคือเป็นชื่อยศตำแหน่งของหลวงพ่อฉุย นั่นเองครับและด้านบนด้านซ้ายด้านขวาก็เป็นโบนะครับตรงบนศีรษะของหลวงพ่อฉุยนั่นก็เป็น ดอกไม้นะครับเป็น ถ้าเป็นเหรียญที่สภาพสมบูรณ์ดอกไม้จะลึกจะชัดเจนมากครับและโบด้านซ้ายด้านขวาก็จะคมแหลมชัดเจนมากเลยครับ แต่เนื่องด้วยเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ใช้และก็มีการชำรุดมากจึงทำให้ มีจุดวิธีในการดู เหรียญนี้แท้อย่างไรนั่นก็คือ1เป็นเนื้อทองแดง2มีร่องรอยการใช้ ครีบที่เกิดจากการปั๊ม เป็นวงรีรอบเหรียญนะครับปลิ้นขึ้นมาแล้วก็โดนสัมผัสด้วยเหงื่อการใช้แขวนบูชาที่คอจึงทำให้ สภาพเหรียญนั้นชำรุด แต่เห็นร่องรอยในการเสียดสีนั่นเองครับเห็นไหมครับเป็นวงรีรอบเหรียญนะครับ ส่วนขอบตัดนั้นนะครับนี่เป็นขอบกระบอกนะครับร่องรอยการปั๊มอัดลงไป เปรียบเสมือนว่าเอา เหรียญทองแดงที่เลื่อยมาแล้วได้ตามลักษณะตาม รูป แม่พิมพ์นะครับวางแล้วก็ใช้ปั๊มกระแทกลงไป ขอบเหรียญจึงโดนอัดนะครับนี่เป็นร่องรอยที่การเลื่อยนะครับร่องรอยการเลื่อยแล้วก็ไปอัดใส่กระบอกเกิดแม่พิมพ์ด้านหน้านะครับนี่หน้าหลวงพ่อฉุยหน้าจะยาวๆหน้าผากจะโหนกๆนะครับส่วนด้านบนจะมี รอยห่วงเชื่อมนะครับนี่ครับที่เห็นนี่นะครับห่วงเชื่อม จะเป็นห่วงเชื่อมรูเล็กๆที่เป็นขดลวดเล็กๆนะครับสำหรับห่วงเชื่อมตรงนี้นะครับให้ แขวนบูชาที่คอ การใช้ห่วงเชื่อมนั้นน่าจะใช้วัตถุที่ตัวประสานก็คือโลหะเงินนั่นเองครับที่มีความขาวๆวาวๆนะครับไม่ใช่ทองแดง มาเชื่อมกับทองแดงนะครับที่เป็นเชื่อมกลางนะครับคือโลหะเงินนะครับเห็นไหมครับ ตรงขอบเหรียญนี้ครับคือขอบกระบอกดูไว้นะครับ มีร่องรอยกันเลื่อยแล้วมาอัดใส่กระบอกนะครับจะ เลื่อยตามรูปขึ้นรูปตามแม่พิมพ์นะครับ ดูให้ดีนะครับหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามเพชรบุรีเป็นเบญจภาคีเหรียญที่มีราคานิยมแพงนะครับ สูสีกับหลวงพ่อคงบางกระพร้อมหลวงพ่อกั่นวัดพระญาติหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังและก็ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังแล้วก็ หลวงพ่อคงบางกระพร้อมหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเท่า เหรียญนี้เป็นหนึ่งใน เบญจภาคีเหรียญนะครับเป็นอาจารย์ใหญ่ ของหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงเป็นอาจารย์ใหญ่ของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเป็นเกจิแห่ง เมืองเพชรบุรีนะครับ ดูแล้ววิเคราะห์จำไว้นะครับ ผิวจะตึงนะครับในขณะการใช้ที่ชำรุดมาแล้วนะครับ ผิวจะตึงจะคมนะครับ ถ้าเป็นเหรียญบวมๆให้วางเลยนะครับแต่เหรียญนี้เป็นการปั๊มขอบกระบอกนะครับ ตึงแน่นนะครับ นี่มาเปรียบเทียบนะครับเหรียญพ.ศ. 2517จะนี่ปั๊มนะครับปั๊มแบบตัดขอบข้างนะครับ นี่เป็นปั๊มแบบขอบกระบอกนะครับผม เหรียญนี้เป็นหลวงพ่อทิพย์พระเกจิเมืองบุรีรัมย์นะครับ พ่อทิพย์ปี 2517ส่วนเหรียญนี้เป็นปี 2565 เปรียบเทียบดูได้นะครับ เรามาดูเขาถกเถียงกันเรื่องหลวงปู่ทวดปี 2508 เป็นปัญหาการสร้าง มีสร้างหรือไม่สร้างเนื้อทองคำ แบบไม่มีเส้นผ่าปากเขาก็ ถกเถียงกันในรายการโหนกระแสมา3วันแล้วครับตั้งแต่วันที่7วันที่8วันที่9นะครับ ช่วงจังหวะที่ว่างๆจากการดูรายการโหนกระแสหรือ การดีเบตกันของเหรียญหลวงพ่อทวดปี 2508 เรามาดูหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามปี 2465 ที่มีอายุ 103 ปีนะครับ 2465 ลบ 2568 นะครับ5ลบ8 5 6 7 8 ห่างกัน 3 ปี 65 67 68 นะครับ ก็ 103 ปี เหรียญนี้มีอายุ 103 ปีแล้วนะครับ สภาพชำรุด นะครับ สภาพสวยๆราคาหลายล้านครับผม มีเหรียญเนื้อเดียวนะครับ คือทองแดงนะครับ ทองแดงห่วงเชื่อม นี่ครับ มีรอยห่วงเชื่อมตรงปลายเล็บผมนะครับ มีขอบกระบอกร่องรอยการปั๊มอัดกรอบกระบอกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ระหว่าง รอผมทำตัดต่อและ บรรยายการดูเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ เย็นนี้นะครับ ประมาณเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ในช่อง YouTube กด หัวใจ กดกระดิ่งเพื่อติดตามและแจ้งเตือนเวลาผมไลฟ์สดหรือนำคลิปลงในช็อตใน ช่อง YouTube เพื่อเป็นสาระดีๆ ประโยชน์แก่เพื่อนๆ พี่น้องทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ